สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระกับช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ชนิดของคำชนิดที่สองนะคะนั่นก็คือคำสรรพนามนั่นเองนะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าคำสรรพนามคืออะไรและมีกี่ชนิดกัน สำหรับคำสรรพนามนะคะก็คือคำที่ใช้แทนการเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมดหกชนิดด้วยกันนะคะจะแตกต่างกับคำนามตรงที่คำนามเนี่ยใช้เรียกชื่อแต่ว่าคำสรรพนามจะใช้แทนการเรียกชื่ออีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ คำสรรพนามชนิดแรกนั่นก็คือบุรุษสรรพนามนั่นเองนะคะเป็นคำสรรพนามที่แทนผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะโดยสรรพนามสรรพนามบุรุษที่หนึ่งจะแทนผู้พูดเช่นคำว่าฉันดิฉันผมกระผมข้าพเจ้าหนูต่อมาสรรพนามบุรุษที่สองนะคะแทนผู้ฟังเช่นคุณเธอท่านหล่อนแกหรืออเจ้านะคะต่อมาสรรพนามบุรุษที่สามจะแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะคือหนึ่งกับสองคุยกันแล้วก็กล่าวถึงสามนั่นเองนะคะบุคคลที่สามเนาะเช่นคำว่าเขามันท่านนางพระองค์หรือว่าหล่อนนั่นเองค่ะ ต่อมาชนิดที่สองนั่นก็คือประพันธสรรพนามนั่นเองนะคะจะเป็นคำคำสรรพนามที่แทนคำนามหรือว่าสรรพนามที่อยู่ข้างหน้านะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้คำซ้ำได้แก่คำว่าผู้ที่ซึ่งอันงงไหมคะว่าใช้แทนข้างหน้าเพื่อจะได้ไม่ต้องใช้คำซ้ำเป็นยังไงไปดูตัวอย่างสองคำนี้นะคะเขาบอกว่าแทนคำนามใช่ไหมคะอันนี้ประโยคนี้เขาบอกว่าปากกาที่อยู่ในกระเป๋าอันนี้ก็คือที่นะคะที่อันนี้เป็นประพันธสรรพนามนะคะ ใช้แทนคำนามก็คือคำว่าปากกานั่นเองนะคะปากกาเป็นคำนามเนาะนามแบบนามสามัญนั่นเองนะคะเห็นไหมคะเขาบอกที่แทนคำว่าปากกานะคะปากกาที่อยู่ในกระเป๋านะคะถ้าไม่ใช้แทนล่ะมันก็จะแบบแปลกๆนะคะจะกลายเป็นปากกาปากกาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะคะก็คือเอาที่มาแทนคำว่าปากกาเพื่อที่มันจะได้แบบสั้นลงกระชับลงเข้าใจเข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองนะคะหรือว่าแทนสรรพนามด้วยก็ได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นเธอผู้ใจดีเหมือนนางฟ้าผู้คำนี้นะคะแทนคำว่า แทนคำว่าเธอนะคะไม่ใช่แทนคำว่านางฟ้าเนาะขออภัยนะคะแทนคำว่าเธอ อ่าคำว่าผู้นะคะแทนคำว่าเธอนั่นเองนะคะเธอผู้ใจดีเหมือนนางฟ้านั่นเอง ต่อมานะคะนั่นก็คือวิภาคสรรพนามนะคะ วิภาคสรรพนามเนี่ยเป็นคำสรรพนามที่ใช้แบ่งนะคะ ใช้แบ่งออกเป็นส่วนๆหรือให้รู้ว่ามีหลายฝ่ายหลายพวกนั่นเองนะคะ เช่น นักเรียนบ้างก็อ่านหนังสือบ้างก็ร้องเพลงเนาะก็ให้รู้ว่ามันมีหลายพรรคหลายพวกคือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปอ่านหนังสือ ส่วนหนึ่งเขาก็ร้องเพลงนะคะ ต่อมา นักกีฬาต่างพากันดีใจที่ได้ชัยชนะที่ชนะนั่นเองนะคะ คือนักกีฬาต่างพากันดีใจที่ชนะ ก็คือแบ่งออกเป็นส่วนๆใช่ไหมคะ แบ่งว่านักกีฬาดีใจที่ได้ชัยชนะนะคะ อาจจะมีนักกีฬากลุ่มหนึ่งที่เสียใจที่พ่ายแพ้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็คือชนะกับแพ้มันก็แบบ มาคู่กันอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องยอมรับมันนะคะ โอเค เราข้ามไปไกลแล้วกลับมาค่ะ ตัวอย่างที่สาม เขาไปกินข้าวด้วยกันเขาไปกินข้าวด้วยกันก็คือกล่าวถึงการแบ่งฝ่ายออกไปว่าเขาไปกินข้าวด้วยกัน เอาอาจจะเขาที่สองไปกินข้าวด้วยกัน เขาที่สามไปกินข้าวด้วยกันอะไรก็ว่าไปนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือวิภาคสรรพนามคือการแบ่งนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็นส่วนๆ ชนิดต่อมานะคะ นั่นก็คือนิยมสรรพนามนะคะ สรรพนามที่ใช้ชี้เฉพาะนะคะ ใช้ชี้เฉพาะเลยสำหรับนิยมสรรพนามของเรานะคะ บ่งบอกความชัดเจนนะคะ ได้แก่คำว่า นั่น อ่า นี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้น เช่น นี่คือข้าวของฉัน ชี้เฉพาะไปเลยนะคะว่าเนี่ยคือข้าวของฉัน ต่อมาบ้านหลังโน้นเป็นของเธอ ก็คือชี้ไป อ่ะ บ้านหลังโน้นเป็นของเธอ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาอนิยมสรรพนามนะคะ อนิยมะเติมอะเข้าไป อะแปลว่า ไม่ ใช่ไหมคะ อะแปลว่าไม่ ทีนี้เมื่อกี้เราเรียนไปนิยมะแปลว่าชี้เฉพาะ พอเติมอะกลายเป็นไม่ ก็แปลว่าเป็นคำสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ไม่กำหนดความชัดเจนได้แก่คำว่าอะไรที่ไหนแล้วก็ใครนะคะ ฟังดูอาจจะเป็นเหมือนคำถามแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลย เช่น ฉันกินอะไรก็ได้ ฉันกินอะไรก็ได้ในที่นี้ก็หมายความว่าเขากิน เขากินได้ทุกอย่างที่เอามาให้นะคะ คืออะไรก็ได้ฉันกินได้หมดนั่นเองนะคะ ต่อมาใครๆก็พูดแบบนี้ ใครๆก็พูดแบบนี้ก็คือแบบ ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะว่าใครเป็นคนพูดคำนี้ แต่แต่เป็นแบบไม่ชี้เฉพาะว่าใครๆเขาก็พูดกันนั่นแหละแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่เฉพาะเนาะ ต่อมาค่ะชนิดสุดท้ายชนิดที่หกนั่นก็คือปริชาสรรพนามนะคะ ปริชาสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้เป็นคำถามนั่นเอง ได้แก่คำว่าอะไรที่ไหนใคร อันเนี้ย อะไรที่ไหนใครในที่นี้ใช้เป็นคำถามนะคะ แต่ว่าอะไรที่ไหนใครในอนิยมะ อันนี้คือการไม่ชี้เฉพาะนะคะ โอเค เราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ เธอจะไปที่ไหน เห็นไหมคะว่าเป็นการตั้งคำถามว่าเธอจะไปที่ไหนล่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่า ใครกินเค้กของฉัน ใครกินเค้กของฉัน ในที่นี้ก็คือเขาเฉพาะเจาะจงลงไปเลยนะคะ ว่าใครเป็นคนกินเค้กของเขาไม่ใช่ว่า ถ้าสมมุติเป็นอนิยมะล่ะก็จะเป็นแบบใครๆก็กินเค้กใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นปริจฉาเนี่ยก็คือใครกินเค้กโอเคไหมคะ เราจะสังเกตได้ยังไงว่ามันเป็นอนิยมะหรือมันเป็นปริจฉา ให้สังเกตที่บริบทของประโยคนะคะ ถ้าสมมติเขามาเป็นใครๆก็พูดแบบนี้ อันเนี้ยเป็นอนิยมะ แต่ถ้าเขามาเป็นแบบนี้ล่ะ ใคร ใครพูดแบบนี้ ถ้าเขามาเป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นปริจฉานะคะ เป็นปริจฉาไม่ใช่อนิยมะนั่นเองนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือต้องดูบริบทของมันนะคะ ว่าเขาใช้ในสถานการณ์ไหน ใช้ในการตั้งคำถามแบบไหน ตั้งคำถามหรือว่าชี้เฉพาะไม่ชี้เฉพาะอะไรต่างๆนานานั่นเองนะคะ หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้จะให้ประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียของเรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย